Yeah, I'm nervous on the surface, I look fine. My brain feels heavy, my traumatized mind. And I'm so tired, I can't feel my eyes. Whoa, whoa. I'm petty, but I know how to lie. I feel feelings that I can't describe.
สวัสดีครับ ผมนักศึกษาวิชาทหารธีรดลกุณา รับหน้าที่เป็นพิธีกร วันศุกร์ที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ศูนย์ฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 38 ได้พานักศึกษาวิชาทหาร จิตอาสาจำนวน 10 นายเข้ารับการบริจาคโลหิต ณ โรงพยาบาลจังหวัดน่านครับ
So I'ma give it everything, I'ma give it everything I got. I'ma give it everything, I'ma give it everything I got. I'ma give it everything, I'ma give it everything I got. Why do I still have hope? So many days have passed. I wait around for things to change, but change does not come fast. I'm asking all the questions, but then I question them like, what's the point of living, existing when you can't see your God in flesh? I'm looking for the answers, they say to pray instead. I think I'll find them one day, but with a helping hand. I know that it's not easy, but I believe I will. Yeah, I'll get over all my fears and really conquer everything. I think I'll be alright, 'cause I'm not giving up, I'm not giving up yet. I feel that it's my time, so I'ma give it everything.
สวัสดีครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ อันนี้มาบริจาคเลือดครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
เป็นครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองนี้รู้สึกยังไงบ้างครับผม
ก็รู้สึกแรกๆก็มีใจสั่นตื่นเต้นมากครับเพราะเพิ่งเป็นครั้งที่สองอยู่เลยก็ แต่พอหลังจากบริจาคเสร็จแล้วก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมา
แล้วคิดว่าการบริจาคเลือดสามารถช่วย บุคคลแบบไหนได้บ้างครับ
ช่วยผู้ป่วยที่กำลังต้องการเลือดครับแบบมีอุบัติเหตุฉุกเฉินอะไรอย่างนี้
อันนี้มาบริจาคเลือดครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกนี่รู้สึกยังไงบ้างครับผม
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กลัวนิดหน่อยครับ
แล้วคิดว่าการบริจาคเลือดสามารถช่วย บุคคลแบบใดได้บ้างครับ
ช่วยผู้ป่วยที่ต้องการเลือดครับ
Heavy, my traumatized mind, and I'm so tired I can't feel my eyes. Whoa.